กาลวิบัติสี่อัศวิน หนึ่งร้อยเก้าสิบหก มังงะในตอนนี้นั้นจะมีชื่อตอนว่า Despair and Hope หรือแปลไทยเลยคือ ความสิ้นหวังและความหวัง ภาพได้ตัดมาที่ตัวของเดียร่าอีกครั้ง เดี๋ยวก่อน ทำไมก่อนหน้านั้นฉันถึง ไม่เคยคิดมาก่อนกัน อัศวินในคำทำนาย ผู้ชายผมสีเขียวรูปปีกนก แก แกคือเพอร์ซิวัล ศัตรูของท่านพ่อและศัตรูของคาเมลอต จากนั้นเพอร์ซิวัลเนี่ยก็ได้ตอบกลับ ใช่แล้ว เป็นฉันเอง ฉันจะเป็นคนจัดการพ่อของนาย และจัดการคาเมลอตให้มันสิ้นซากซะ สิ้นคำพูดนั้นตัวของเดียร่าเนี่ยก็ได้กัดฟัน หน่อย แต่แล้วตัวเขาเนี่ยก็ได้ยิ้ม แน่นอนแน่นอน ก็เป็นเรื่องที่น่าเศร้ามาก่อน แต่ว่าในตอนนี้ฉันไม่ได้สนใจพ่อแล้ว หรือว่าจะเป็นอาณาจักรคาเมลอตเองก็ดี ตัวฉันในตอนนี้มีพลังไม่ได้ทรงพลัง ดังนั้นในตอนนี้ฉันสามารถมีชีวิต โดยที่ไม่ต้องพึ่งพาใครได้แล้ว แต่ว่าที่นายได้พูดมาก่อนหน้านั้นก็เป็นความจริง มันก็เลยทำเอาฉันก่อนหน้านั้นหงุดหงิดเล็กน้อย แต่ว่าช่างเถอะ พรุ่งนี้แล้วฉันจะทรมานนายในการแข่ง ฉันจะจัดการสหายของนายเรียงตัวเรียงตัวเลย พองั้นแล้วไว้เจอกันในการแข่ง พรุ่งนี้ต้องเป็นการต่อสู้ที่สนุกมากแน่ แล้วจากนั้นเดียร่าเนี่ยก็เดินจากไปพร้อมกับโบกมือ และขณะที่ตัวของเดียร่านั้นกำลังเดินจากไป เพอร์ซี่ตอนนี้เนี่ยก็ได้แผ่รังสีแห่งความตายรอบตัว นายจะไม่มีสิทธิ์ได้ทำแบบนั้น เพราะว่าคนที่จะตายจะมีเพียงแค่นายเพียงคนเดียว และแล้วก็ถึงเวลาตกดึกตัวของเดียร่านั้นกำลังนั่งกินข้าวคนเดียว แต่ว่ายังไงแล้วก็ควรขอบคุณนายสักหน่อยนั่นแหละ เพราะว่าถ้าเกิดไม่มีนายในตอนนั้นตัวฉันวันนี้คงไม่ได้เกิด โถ่เว้ย แล้วจากนั้นส้อมนั้นเนี่ยก็ได้ปักใส่หัวคนคนหนึ่ง ไอ้สัตว์ไข่แม่งทำกูวะ ไอ้เด็กเหี้ย และจากนั้นนักสู้คนนั้นเนี่ยก็ได้ต่อยหน้าของเดียร่า เด็กดอก ไอ้เด็กเวรมึงไม่ดูวะ แต่ว่าก็ได้มีนักสู้อีกคนหนึ่งพยายามห้าม นี่นี่นายทำบ้าอะไร นายไม่ดูการแข่งเหรอ เดี๋ยวนายก็ แล้วจากนั้นนักสู้คนนั้นเนี่ยเหมือนตัวเขาตอนนี้นั้นจะบาดเจ็บเอง แล้วจากนั้นเสียงของเดียร่าก็ได้พูดออกมา ยังไงแล้วฉันก็ต้องขอบคุณนายอยู่ดี ตัวฉันในตอนนี้อยู่คนเดียว ลุงฉันก็ตายแล้ว พ่อฉันเอาความทรงจำหายไป ไอ้โลเทส ไอ้เทอร์เลส ไอ้เวรทรยศนั่นก็แทงข้างหลัง ทั้งหมดนะ ทั้งหมดนี่มันเป็นความผิดแก เพราะฉะนั้นแล้ว แกต้องจ่าย สิ่งที่แกสมควรจะจ่าย เพอร์ซิวัล แกต้องชดใช้ แล้วจากนั้นภาพก็ได้ตัดมาหากลุ่มของแอน แล้วว่าไปแล้วเพอร์ซิวัลอยู่ไหนกันนะ จากนั้นนาซีนก็ได้พูดต่อ นั่นสิ ในตอนนี้หมอนั่นไปอยู่ไหนกัน จากนั้นกาเลตก็ได้พูดออกมา ไม่ได้แปลว่าหมอนั่นไปฉี่เหรอ และจากนั้นเสียงของเพอร์ซิวัลก็ได้พูดแทรกขึ้นมา นี่เพื่อนๆฉันกลับมาแล้วล่ะ ฉันเองแหละเพอร์ซิวัลโทษทีพอดีว่าฉันน่ะไม่สามารถอดทนได้อีกต่อไปแล้ว ดอนนี่ที่ได้ฟังเช่นนั้นเนี่ยก็ได้พูดจาทักทายฮันแน่นายคงอั้นฉี่ไม่ไหวแล้วสินายนี่มันเด็กน้อยเองสินนะจะว่าไปแล้วฉันเองเคยเป็นเหมือนกันเวลาฉันปวดหนักนะและจากนั้นเพอร์ซี่ก็ได้ชี้นิ้ว ปิ้งป่องถูกต้องนะครับผม และจากนั้นเสียงกเวนก็ได้พูดต่อ นี่เพอร์ซิวัลจากนั้นเพอร์ซี่เนี่ยก็ได้ตีมึนว่าไงกเวนมีอะไรงั้นหรอ และจากนั้นเสียงกเวนก็ได้พูดออกมา ทำไมนายถึงได้ถอดแหวนออก จากนั้นตัวของเพอร์ซี่เนี่ยก็ถึงก็เหงื่อตกอ๋ออ๋อโทษทีพอดีว่ากลัวมันเลอะฉี่ เพราะฉะนั้นแล้วฉันก็เลยลืม และจากนั้นตัวของกเวนก็ได้พูดต่อ บอกฉันมาว่านายในตอนนี้นะกำลังคิดอะไรอยู่กันแน่ แล้วจากนั้นตัวของทิซันก็เดินมาพอดี เจอสักทีเพอร์ซิวัลนี่นายไปไหนมานะ ส่วนเพอร์ซี่ที่ได้ฟังคำถามนั้นตัวเขาตอนนี้เนี่ยก็ได้คิดมาก คือ แล้วจากนั้นกเวนเนี่ยก็ได้ดุเพอร์ซิวัลแทรกขึ้นมา นี่นายนะโง่ไปแล้วงั้นเหรอ นายก็รู้ว่าการที่นายทำแบบนั้นน่ะไม่เพียงทำให้นายเดือดร้อนเท่านั้น แต่ว่าในตอนนี้เพื่อนพ้องของนาย ทุกคนก็ต้องเดือดร้อน และทุกคนเองก็ตกในอันตรายไม่ใช่หรือยังไง และเมื่อสิ้นคำพูดนั้นเพอร์ซี่ได้แต่ก้มหน้า ตัวของดอนนี่เนี่ยก็พยายามทำให้ทุกอย่างเบาลง นี่ใจเย็นก่อนนะ คือในตอนนี้เขาก็กลับมาแล้วไม่ใช่หรือยังไง เพราะงั้นแล้ว จากนั้นกเวนก็ยังไม่หยุดพูด อย่างน้อยแล้วนายควรรู้หน่อยว่าเพื่อนของนายเวลาหายไปนะหมอนี่ทำตัวโง่แค่ไหน ใครดูจากดาวอังคารก็ยังรู้เลยยะ เพราะว่าการที่นายเลือกในการเปิดเผยตัวตนให้กับศัตรูรู้นะ และนายคิดว่ามันจะมีอะไรตามมางั้นเหรอเชื่อหมอนั่นตัดสินใจในการบอกเบลทิปเกี่ยวกับแผนการของเราล่ะ ทุกอย่างนะมันได้จบลงแน่ นายอย่าทำให้ความโง่หรือว่าความโมโหของนายทำให้พวกเราทุกคนน่ะต้องซวยไปด้วยได้ไหม สิ้นคำพูดนั้นเหมือนเพอร์ซี่เนี่ยก็ได้เงียบก่อนที่เขานั้นจะพูดออกมา คือว่าหมอนั่นน่ะไม่ทำแบบนั้นหรอก และจากนั้นกเวนก็ได้ถามต่อ นายว่าอะไรนะ และจากนั้นเพอร์ซี่ก็ได้พูดต่อ คือว่าเขาน่ะจะไม่ไปบอกเบลทีฟหรอก เพราะยังไงแล้วเขาน่ะก็ต้องฆ่าฉันด้วยมือตัวเอง แต่ว่าถึงแบบนั้นแล้วกเวนก็ยังไม่เย็นลง และนี่นายน่ะมั่นใจขนาดนั้นได้ยังไงกัน นายคิดว่านายรู้ทุกเรื่องเลยหรือยังไง สิ้นคำพูดนั้นฮาวเซอร์ก็ได้พูดแทรกขึ้นมา เอานะใจเย็นก่อนกเวน ในตอนนี้ก็ร่มๆกันไว้ก่อน เพราะในตอนนี้ทั้งคู่นะควรสงบสติอารมณ์ก่อนไม่ใช่หรือยังไง แล้วเสียงของเพอร์ซิวัลเนี่ยก็ได้ตะโกนดังออกมา ฉันน่ะทำแบบนั้นไม่ได้หรอก เพราะว่าถ้าเกิดฉันพลาดครั้งเดียว แอนกับนาซีนน่ะได้ถูกหมอนั่นจัดการแน่ ฉันน่ะเสียพวกเขาไปไม่ได้ จากนั้นเสียงของแอนก็ได้พูดขึ้นมา เพอร์ซิวัล จากนั้นเพอร์ซี่ก็ได้พูดต่ออีกครั้ง คือตัวฉันเองน่ะก็อยู่ที่นี่ตรงนี้แล้ว ฉันน่ะก็อยากปกป้องทุกคน เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดมีใครสักคน มีใครสักคนพยายามในการฆ่าพวกนายแล้วก็ ฉันน่ะจะไม่ทนอยู่เฉยแน่ ดอนนี่ที่ได้ฟังเนี่ยถึงก็เหงื่อตก คือนายพูดแทนแลนสล็อตหมดเลยมั้ง และเพอร์ซี่ก็ได้พูดต่อ ถ้าเกิดมีใครสักคนบอกว่าจะฆ่าพวกนาย หมอนั่นก็ต้องเตรียมตัวตายด้วยเช่นกัน สิ้นคำพูดนั้นทุกคนก็ได้เงียบ ส่วนดอนนี่เนี่ยก็ได้พูดขึ้นมา เอาน่าเพอร์ซิวัลนี่ไม่สมกับเป็นนายเลยนะ ดูยังไงนิสัยนั่นมันก็ของแลนชัดๆ แลนจริง ๆ นั่นแหละ นี่นายโอเคไหมเนี่ย เฮ้ย เอาน่าจริง ๆ แล้วนายไม่ใช่คนแบบนั้นซะหน่อยใจเย็นก่อนเถอะเพอร์ซี่ที่ได้ฟังเนี่ยก็ได้หลบหน้า แล้วฉันเป็นผู้ชายแบบไหนกันล่ะดอนนี่ มนุษย์อย่างนายนะจะเข้าใจ light spirit อย่างฉันด้วยงั้นเหรอ ดอนนี่ที่ได้ฟังแบบนั้นเนี่ยตัวเขาก็ถึงกับนิ่ง และจากนั้นเขาก็เดินออกมา แล้วจากนั้นก็ถึงเวลาตอนกลางคืน ตัวของกาเลตเนี่ยก็เดินมาหาดอนนี่ที่กำลังนั่งคนเดียวสำหรับฉันแล้วฉันคิดว่าหมอนั่นน่ะให้ความสำคัญกับเพื่อนมากเกินไปจริง ๆ เพราะฉะนั้นแล้วนายอย่าปล่อยให้เรื่องนั้นน่ะทำร้ายนายเลย แล้วจากนั้นดอนนี่ก็ได้พูดกับคือกาเลตมันก็ไม่ใช่แบบนั้นหรอก ตัวฉันเองก็ล้มเหลวเหมือนกัน ฉันพยายามในการช่วยหมอนั่นจัดการเรื่องต่างๆ แต่บางทีแล้วฉันก็ไม่สามารถทำได้ แม้แต่จะเป็นการให้กำลังใจหรือว่าปลอบใจ บางทีแล้วเรื่องพวกนั้น กาเลตมานี่กับฉันก่อน แล้วจากนั้นภาพก็ตัดมาหากเวนและเพอร์ซิวัลอีกครั้ง เสียงของกเวนก็ได้พูดออกมา และคือนี่คือสิ่งที่นายจะทำพวกเรางั้นเหรอ ที่นายกำลังทำอยู่นะกำลังทำให้เราทะเลาะกันเองไม่ใช่หรือยังไง เพอร์ซี่เนี่ยก็ถึงกับเสียงไม่ออก คือฉันไม่มีข้อแก้ตัวหรอกแต่ แล้วจากนั้นเสียงทิสซันก็ได้พูดแทรกขึ้นมา เอานะพวกเราทุกคนพอได้แล้วแหละ เพราะว่าในตอนนี้เราอัศวินในคำทำนายน่ะต้องรักกันสามัคคีกันไว้นะ แต่เหมือนคำพูดของทิสซันนั้นจะไร้น้ำหนักสุดๆ เสียงของกเวนก็ได้พูดจากับทิสซัน ตัวของนายนี่มันกล้าพูดเนาะ ทั้งที่ความจริงแล้วนายน่ะเพิ่งโดนล้างสมองมาถึงตะกี้หยกๆทำให้ทิสซันน่ะถึงกับเขิน เฮ้ๆเรื่องนี้ไม่ต้องพูด แล้วจากนั้นก็ได้มีเสียงชายแก่คนหนึ่งพูดขึ้นมา การต่อสู้นี้มันอะไรกันล่ะ ก็คิดอยู่แล้วว่าสักวันหนึ่ง หลานจะต้องมีเพื่อนรายล้อมมากมาย ทุกคนที่ได้ฟังเนี่ยก็ได้หันไป เขาคนนั้นเป็นใครงั้นเหรอ นั่นสิเราก็ว่ารู้จักกับเราเลย แต่ว่าหมวกที่เขากำลังใส่อยู่นั่น และจากนั้นเพอร์ซี่ก็ได้หันมา ไม่มีทางนะเพราะว่าคนตรงหน้าที่ได้ปรากฏต่อหน้าเพอร์ซิวัลนั่นเลยคือ ปู่ของเขาอัศวินวาฮีดและจากนั้นเสียงของวาฮีดก็ได้พูดขึ้นมา หลานนะโตขึ้นเยอะเลยนะเพอร์ซิวัลและแล้วตอนที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก ก็ได้จบลงไป การเปลี่ยนไปของเพอร์ซิวัลนั้นเกิดจากความโกรธแค้นที่ได้เกิดขึ้นอย่างมหาศาล และในตอนนี้ตัวเขาได้พบกับคุณปู่ที่เป็นที่รักเขาอีกครั้ง และคือตัวผมเนี่ยก็มีเรื่องประชาสัมพันธ์นะฮะ ใครที่ได้ดูบูล็อกอาจจะรู้แล้ว แต่ว่าตอนนี้เราได้เพิ่มช่องทางในการ donate นะครับผมก็คือ EASYDONATE นะครับ เมื่อคุณ donate มาปุ๊บ เข้าบัญชีผมปั๊บเลยนะฮะ ไม่ต้องรอสิ้นเดือน และใคร donate มาได้ทั่วเลยเนี่ยก็ไม่โดนหักนะครับผม โอนปุ๊บเข้าปั๊บ โอนปั๊บเข้าปุ๊บ โอนปุ๊บเข้าปั๊บ โอนปั๊บเข้าปุ๊บปุ๊บ วิธีง่ายๆกดไปที่ลิงก์ด้านล่าง easy donate dot app slash seven two นะฮะ แล้วก็แนบสลิปเนี่ยผมพร้อมมาเขียนข้อความพร้อมมาชื่อเล่นของคุณมา เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมอย่างเช่น ใครอ่านเป็นเกย์อย่างนี้ ส่วนทาง TIPME นั้นก็ยังมีเหมือนเดิมนะฮะ ก็ในเดือนนี้เนี่ยก็เริ่มเดือนใหม่นะฮะ ก็ต้องขอบคุณทุกคนที่ donate มาในเดือนที่แล้วด้วยเนี่ยครับผม คุณบีม คุณฟอร์จูน คุณสักกลิน คุณสมออน คุณอ่าน คุณต้นส้มนะฮะ แล้วก็คุณคอทูสวิฟและก็ผู้ไม่ระบุตัวตนอีกหลายคน คลิปนี้ขอลาไปก่อนครับผม บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ